สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นานาขอไลฟ์ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจเสมอมา ตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้นะคะ ก็ฝากบทกลอนเนาะ ให้แก่ทุกท่านนะคะ ฝากบทกลอนนี้อ้อนดาวและเดือน อย่าลืมเลือนเพื่อนกายที่เคยมั่นหมาย โปรดคืนรักกลับมา ก่อนที่จะสาย ก่อนที่กายฝังดินจะสิ้นแรงปราณ ขอบพระคุณนะคะทุกท่าน ที่ให้กำลังแรงใจกัน